ดีขึ้นนะฮะเร็วมากขึ้นแรงมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้ง่ายมากนะฮะเพียงแค่ 3 ขั้นตอนโหลดเลือกแล้วก็เปิดนะครับโหลดเลือกแล้วก็เปิด
นะครับส่วน core ที่ 4 ถึง core ที่ 7 นะครับตอนนี้วิ่งเต็มนะครับ 2016 นะฮะก็คือ clock CPU ที่มัน limit ของมัน
สวัสดีครับเพื่อนๆผม Boy Rider นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนเครื่องเดิมๆของเรานะฮะให้เป็นเครื่องที่ดัน CPU นะครับที่ทำให้มันเนี่ย มีการทำงานที่ดีขึ้นนะฮะเร็วมากขึ้นแรงมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้ง่ายมากนะฮะเพียงแค่ 3 ขั้นตอนโหลดเลือกแล้วก็เปิดนะครับโหลดเลือกแล้วก็เปิดนะครับโดยวิธีการทำนะครับไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับวิธีการทำเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับแต่ว่าก่อนชมคลิปนะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โอเคนะครับก่อนจะมาดูวิธีการทำนะฮะผมขอเล่า ขั้นตอนในการที่เราจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันเร็วแรงมากขึ้นนะฮะโดยปกติเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับเป็นเครื่องที่รูทมาแล้วนะครับปกติเวลาเราไปรูทมาแล้วเนี่ยฮะ CPU เนี่ยมันก็จะดันเต็มทุกคอในลักษณะอย่างนี้นะครับนิ่งเลยนะฮะนิ่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าปิดมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็คือมันก็จะประมวลผลตามว่าตอนนี้นะครับสภาวะของ CPU การทำงานของเครื่องจำเป็นที่ต้อง ใช้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ต่ำๆนะครับแต่ว่าเวลาที่เรากดงานเราต้องการความเร็วความแรงของเครื่องเนี่ยเราต้องเปิดตลอดเวลานะครับเมื่อเปิดนะฮะ CPU นะครับ clock มีเท่าไหร่มันก็จะดันเต็มทุกคอนะครับมันก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยเร็วแล้วก็แรง นะครับคราวนี้ มาดูถ้าเกิดว่าเครื่องเดิมๆเราอยากให้ทำมันทำเป็นแบบลักษณะอย่างนี้มันสามารถทำได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูCPU ของเครื่องณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น Poco M3 นะครับ clock CPU ก็อยู่ที่300ไปจนถึง 2.02 กิกนะครับมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเราจะทำให้ CPU มันวิ่งเต็มนะครับแต่ว่ามันทำได้ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับขั้นตอนวิธีการทำอย่างที่ผมบอกนะครับ มีเพียงแค่3ขั้นตอนนั่นคือโหลดนะครับเลือกแล้วก็เปิดนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำได้จริงอย่างที่ผมบอกไหมนะครับก็ง่ายๆนะฮะเข้ามาที่แอปเหมือนกับการโหลดแอปทั่วไปนะครับมาเลือกแอปนี้นะครับ พิมพ์คำว่า CPU นะครับ โหลดนะฮะ เป็นแอปนี้นะครับ
แอปนี้ CPU Load Generator นะครับ ถ้าเกิดว่าใครพิมพ์แล้วขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเราก็เลือกเปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเหมือนกับติดตั้งแอปอื่นๆทั่วไป นะครับ ก็รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่ง หลังจากโหลดมาแล้วนะครับ ก็เปิด แอปนี้ขึ้นมานะครับ หน้าตาของแอปจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 คราวนี้ขั้นตอนที่ 2 ก็มาเลือกนะครับ ในแอปเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราเนี่ยโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีตัว clock CPU ทั้งหมดกี่หัวนะครับ อย่างเครื่องนี้ของผมเนี่ยมันมีทั้งหมด 8 นะครับ ผมก็เลือกที่ 8 หัวนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 2 ส่วนขั้นตอนที่ 3 ก็คือเปิดให้ว่าเราจะดันหัวของ CPU ตัวไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าเรามี 8 นะครับ เราก็เปิดได้ 8 นะครับ เปิดตรงไหนนะฮะ ติ๊กตรงนี้ฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่คือเปิดการทำงานของ clock CPU ให้มันดันเต็มสเกลนะฮะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปิดไปแล้วมันจะมีสัญลักษณ์นะครับเตือนขึ้นมา ตรงนี้เป็นรูปของแอปมันทำงานแล้วนะครับ เป็นรูปไฟ นะฮะ คราวนี้ เดี๋ยวมาดูในตัว CPU Z หลังจากที่เรามีการเปิดตัวแอป นี้เป็นที่เรียบร้อยว่า มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบมีตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า นะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนนี้ clock CPU ตั้งแต่ตัวที่ 0 ถึงตัวที่ 3 นะครับ ดันอยู่ที่ 1,804 นะครับ ส่วน core ที่ 4 ถึง core ที่ 7 นะครับ ตอนนี้วิ่งเต็มนะครับ 2,016 นะฮะ ก็คือ clock CPU ที่มัน limit ของมันนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะนิ่งเลยนะครับ มันจะนิ่งเลยนะฮะ ปกติ CPU ตรงนี้มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามสภาวะการทำงานของเครื่อง แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าอันเนี้ย แอปนี้นะครับมันเข้ามาสั่งดัน CPU การทำงาน แต่ว่ามันยังคงใช้พื้นฐานของ ROM เดิมของตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง มันจะไม่ได้ทำงานได้ดีเท่ากับเครื่องที่เราไป root นะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันจะเป็น ROM เดิมอยู่ ROM เดิมเนี่ยมันจะ limit นะครับ มันจะควบคุมเป็น safety mode ของมันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะควบคุมการทำงานของตัวแบตเตอรี่นะฮะ การทำงานของเครื่องนะครับ ว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่กิน แบตเตอรี่หมดไวไหมนะครับ เมื่อมันเจอสภาวะที่ CPU ดันตลอดเวลานะครับ ตัว clock ของ CPU ตรงนี้อาจจะลดลงมานิดหน่อยนะฮะ อย่างนี้อย่างตัวอย่างเนี่ยตอนนี้มันลดลงมาแล้ว นะครับ ลดลงมานิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ 1,800นะฮะ ตรงนี้ 2,016 นะครับ ก็ลดลงมาเหลือ 1,600 กับ 1,800 นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถึงจะถูกดันลงมานะครับ มันก็ยังถือว่ายังนิ่งและก็วิ่งสูงกว่าสภาวะปกติที่เรา ไม่เปิดตัวแอปนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นวิธีการทำงานง่ายๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูว่า มันมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า นะครับสำหรับการทำงานเดี๋ยว เข้าแอปกันเลย นะครับตอนนี้คือดันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคย test กับเครื่อง ตัวนี้นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ test เนี่ย OnePlus เครื่อง root นะครับชนะ POCO M3 นะครับไปทั้งหมด10-2นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสักงาน2งานแล้วกันว่าหลังจากที่ใช้แอปตัวนี้ในการดัน CPU เนี่ย มันจะทำให้งานเด้งเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้มันยังเช้าอยู่ไม่แน่ใจว่างาน จะมีไหมนะครับโอเคก็มีบ้างนะฮะแต่อาจจะไม่เยอะ เดี๋ยวให้ดูสัก2งานแล้วกันนะครับ ตัวนี้ยังเร็วกว่าอยู่นะฮะ OnePlus ยังมาก่อนอยู่ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะเปลี่ยนเครื่องเดิมๆของเรานะครับให้ไปเป็นเครื่องที่ดัน CPU นะครับสามารถที่จะทำให้เครื่องเราเนี่ยมันเร็วมันแรงขึ้นง่ายมากๆ อย่างที่ผมได้แนะนำเพื่อนไปแล้วนะครับ เพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น ก็คือโหลดนะฮะโหลดตัวแอป CPU โหลด Generator นะขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่2นะครับเปิดนะครับจำนวนหัวที่เราต้องการที่จะดันนะครับ สมมุติว่าเครื่องเรามี 6 ก็เปิด 6 นะครับ เครื่องเรามี 8 ก็กดเปิด 8 นะครับ แล้วก็ไปติ๊กคำว่าเปิดนะครับจำตามจำนวนหัว ที่เราต้องการที่จะดันนะครับ เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำนะฮะไปทดลองลงกับเครื่องเราได้นะครับ อันนี้เป็นเฉพาะเครื่องเดิมๆนะครับ ถ้าเครื่อง root ไม่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่า root คือมันดันเต็มสเกลอยู่แล้วนะครับ อันนี้เฉพาะเครื่องเดิมๆนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ว่าผลหลังจากโหลดไปแล้วนะครับ มันดีขึ้นไหมมันกดงานง่ายขึ้นไหมนะครับจำนวนงานที่เราได้ต่อวันดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ลองนะครับทำไปแล้วนะครับ ผลเป็นอย่างไรบ้างก็มาลองพิมพ์แจ้งเพื่อนๆนะฮะใต้คลิปว่าเป็นไงบ้างนะครับ จากเดิมเราเคยได้เท่านี้นะฮะโหลดมาแล้วได้เท่านี้ หรือว่าโหลดแล้วไม่ได้เรื่องเลยก็พิมพ์แจ้งมานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์สำหรับคลิปถัดไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ลงแอปในการปรับสเกลแบบที่ง่ายไม่ใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปที่ผมลงในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ